สวัสดีค่ะ พี่กระต่ายจากเพจญี่ปุ่นย่อยง่ายเองนะคะ คลิปนี้พวกเราทีม N4 มาติวสอบการฟังกันค่ะ มนไดยง เป็นข้อสอบการฟังส่วนสุดท้ายแล้วนะคะ CD เขาจะพูดขึ้นมา 1 ประโยค ให้เราเลือกว่าควรจะตอบโต้กลับไปตามคำพูดใน choice ไหนค่ะ ข้อสอบส่วนนี้มีทั้งหมด 8 ข้อค่ะ เรามาทำข้อที่ 1 กันเลย
1番。
あ、鈴木さん、どこかへ行くんですか？
1、
駅前のスーパーにあります。
2、
明日3時に会うつもりです。
3。
ちょっと買い物に行ってきます。
คนแรกเขาพูดว่าอะซูซูกิซังโดโคกะเอะอิคุนเดสกะอ้าว คุณซูซูกิ จะไปที่ไหนสักแห่งหรอครับ ถ้าเราเป็นคุณซูซูกิจะตอบโต้กลับไปว่ายังไงดีคะ Choice ที่ 1駅前のスーパーがありますมีซุปเปอร์มาร์เก็ตที่หน้าสถานีรถไฟค่ะ Choice ที่ 2明日3時に会うつもりですพรุ่งนี้ตั้งใจจะเจอตอนบ่าย3โมง หรือ choice ที่ 3ちょっと買い物に行ってきますจะไปซื้อของแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมาค่ะ เสียงผู้ชายถามว่าจะไปที่ไหนสักแห่งหรือเปล่า เราก็ต้องตอบกลับไปว่าจะไปซื้อของแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมาค่ะ
2番。
ヤンさん、寒いから風邪をひかないようにしてくださいね。1、
病院に行くそうです。
2、
どういたしまして。
3。
はい、気をつけます。
เสียงผู้หญิงพูดว่ายันจัง寒いから風邪をひかないようにしてくださいねคุณยัน เพราะว่าอากาศหนาว กรุณาพยายามอย่าเป็นหวัดนะคะ คุณยันที่เป็นเสียงผู้ชายจะตอบกลับไปว่ายังไงดีคะ Choice ที่ 1病院に行くそうですได้ยินว่าจะไปโรงพยาบาลครับ Choice ที่ 2どういたしましてไม่เป็นไรครับ ยินดีครับ หรือ Choice ที่ 3ให้気をつけますครับ จะระวังครับ เสียงผู้หญิงเตือนว่าพยายามอย่าเป็นหวัดนะคะ ผู้ชายก็จะต้องตอบโต้กลับไปว่า ครับ จะระมัดระวังนะ
3番。
山田さん、今朝1時間も遅刻したけど何かあった？
1、
10分なら時間があるよ。
2、
朝起きられなかったんだ。
3。
来るまで待っているね。
เสียงผู้ชายถามว่ายามาดะซัง เสียงผู้ชายถามว่ายามาดะซังเคสะอิจิจิคังโมจิโคคุชิตะเกโดนานิกะอัตตะ คุณยามาดะเมื่อเช้ามาช้าตั้ง1ชั่วโมงนะครับ มีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า Choice ที่1จูจินาระจิคังกะอารุโย ถ้าเป็น10โมงแล้วก็ยังมีเวลานะคะ Choice ที่2อาซะโอกิราเรนะคาตันดะ ตอนเช้าไม่สามารถที่จะตื่นได้นะคะ หรือ Choice ที่3คุรุมาเดะมาเตรุเนะ ฉันกำลังรอรถอยู่นะคะ คุณผู้หญิงก็ต้องตอบว่าเมื่อเช้าฉันไม่สามารถตื่นได้นะคะ
4番。
テレビの音がちょっと大きすぎませんか？
1、
小さいテレビにしましょうか。
2、
ちょっと大きくしましょうか。
3。
もう少し小さくしましょうか。
เสียงผู้หญิงพูดว่าテレビの音がちょっと大きすぎませんかเสียงของทีวีมันไม่ดังเกินไปหน่อยหรอคะ Choice ที่1小さいテレビにしましょうかเลือกทีวีเครื่องเล็กๆไหมครับ Choice ที่2ちょっと大きくしましょうかทำให้เสียงมันดังขึ้นนิดนึงไหมครับ หรือ Choice ที่3もう少し小さくしましょうかทำให้เสียงมันเบาลงนิดนึงไหมครับ ผู้หญิงพูดเชิงตำหนิว่าเสียงทีวีมันไม่ดังเกินไปหน่อยหรอ ผู้ชายที่ฟังประโยคนี้อยู่ก็จะต้องตอบโต้กลับไปว่า ทำให้เสียงมันเบาลงอีกนิดนึงไหมครับ ก็คือผู้ชายจะเบาเสียงทีวีลงให้ผู้หญิงนิดนึงค่ะ
5番。
佐藤さん、この会議の資料をコピーしておいてくれない？
1、
何枚必要ですか？
2、
会議室に持って行ってください。
3。
まだコピーしていません。
เสียงผู้ชายพูดว่า佐藤さん、この会議の資料をコピーしてくれないคุณซาโต้ครับ ช่วยถ่ายเอกสารการประชุมนี้ให้หน่อยได้ไหมครับ Choice ที่ 1何枚必要ですかจำเป็นจะต้องใช้กี่แผ่นคะ Choice ที่ 2会議室に持って行ってくださいกรุณาถือไปที่ห้องประชุมนะคะ หรือ Choice ที่ 3まだコピーしていませんยังไม่ได้ถ่ายเอกสารเลยค่ะ ผู้ชายไหว้วานให้ผู้หญิงช่วยถ่ายเอกสารให้ค่ะ ผู้หญิงก็จะต้องตอบว่าจำเป็นจะต้องใช้กี่แผ่นคะ
6番。
あ、今から帰るなら車で送りますよ。
1、
ありがとう。いいんですか？
2、
もう送ってありますよ。
3。
え、もう帰ったんですか？
เสียงผู้หญิงพูดว่าอะ今から帰るなら車で送りますよอ้าว ถ้าจะกลับตอนนี้ล่ะก็ ฉันจะไปส่งด้วยรถยนต์นะคะ ผู้ชายจะตอบโต้ว่าอะไรดีคะ Choice ที่ 1ありがとういいんですかขอบคุณครับ จะดีหรอ Choice ที่ 2もう送ってありますよผมไปส่งไว้แล้วน่ะ หรือ Choice ที่ 3เอ๊ะもう帰ったんですかเอ๊ะ กลับไปแล้วหรอครับ ข้อนี้ผู้ชายก็จะต้องตอบโต้กลับไปว่า ขอบคุณนะ จะดีหรอ
7番。
そろそろ夏休みですね。今年はどれぐらい休めますか？ 1、
1週間ぐらいかかります。
2、
3日しか休めません。
3。
もうすぐ取れます。
เสียงผู้หญิงพูดว่าそろそろ夏休みですねใกล้จะวันหยุดฤดูร้อนแล้วนะคะ今年はどれぐらい休めますかปีนี้สามารถหยุดพักได้นานประมาณเท่าไหร่คะ Choice ที่ 1一週間ぐらいかかりますใช้เวลาประมาณ 1 สัปดาห์ครับ Choice ที่ 2 3日しか休めませんสามารถหยุดพักได้แค่ 3 วันเท่านั้นครับ หรือ Choice ที่ 3もうすぐ取れますกำลังจะลาหยุดครับ ข้อนี้ผู้หญิงถามว่าจะได้หยุดพักนานประมาณเท่าไหร่ ผู้ชายก็จะต้องตอบว่า ได้หยุดพักแค่ 3 วันเท่านั้นเองครับ
8番。田中さん、明日の会議の時間をみんなに連絡してくれた？
1、
もう知らせてあります。
2、
10時の会議です。
3。
あまり知りません。
เสียงผู้ชายถามว่า田中さん、明日の会議の時間をみんなに連絡してくれたคุณทานากะได้แจ้งให้ทุกคนทราบเกี่ยวกับเวลาของการประชุมในวันพรุ่งนี้แล้วหรือยังครับ Choice ที่ 1 もう知らせてありますแจ้งให้ทราบเอาไว้แล้วค่ะ Choice ที่ 2 10時の会議ですเป็นการประชุมตอน 10 โมงค่ะ หรือ Choice ที่ 3 あまり知りませんฉันไม่ค่อยรู้เรื่องนะคะ ข้อนี้เสียงผู้ชายถามว่าแจ้งให้ทุกคนทราบแล้วหรือยัง ผู้หญิงก็ต้องตอบว่า แจ้งให้ทราบเอาไว้แล้วค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับน้องๆที่กำลังเตรียมตัวสอบ JLPT ระดับ N4 กันอยู่นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ ใครที่ยังไม่ได้กด subscribe ช่องญี่ปุ่นย่อยง่าย พี่กระต่ายรบกวนกดกันคนละหนึ่งครั้ง เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ทำคลิปออกมาอีกเรื่อยๆนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนมากๆเลยค่ะ ที่ดูกันมาจนจบเลย ฝากติดตามคลิปถัดไปด้วยนะคะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ